หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
น้อง ข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวสอง
กะเพราเนื้อไข่ดาวสองเดี๋ยวพี่นั่งรอก่อนนะคะ
เร็วๆนะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อน
จ่าแน่ใจนะ ว่ามีคนเคยเห็นนายยอดชายกับนายแดนอยู่แถวนี้
แน่นอนครับสายผมไม่เคยพลาด
เออพี่ครับขอโทษนะครับ พี่เคยเห็นสองคนนี้มาแถวนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่
คุ้นหน้าบ้างไหมครับ
ไม่คุ้นเลยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ เออพี่ขอโทษนะครับ พี่เคยเห็นสองคนนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
ไม่เห็นเลยค่ะไม่คุ้นหน้าเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เออน้องครับขอโทษนะครับ เคยเห็นสองคนนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ ไม่เคยเลยเหรอครับ
น้อง ได้ยังเนี่ย
พี่ช่วยดูหน่อยนะครับ ไม่เคยเลยเหรอ สองคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนะครับ ไม่เคยเลยเหรอครับ
พี่ข้าวเสร็จแล้ว เอาพี่มาเอาข้าวก่อนไม่เอาข้าวเหรอ
พี่ ไม่ทราบว่าเคยเห็นผู้ชายในรูปนี้ไหมครับ ครับ
เคยเห็นผู้ชายสองคนนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นค่ะ
ครับ ไม่เคยเห็นครับ
เดี๋ยวน้อง
มีอะไรครับ
เคยเห็นผู้ชายสองคนนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นครับ
โอเคไม่เป็นไรขอบใจมาก
ทำไมนานจังวะนี่หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เราต้องรีบออกมาจากที่นี่
แกพูดอะไรของแกจะไปไหน
ไปไหนก็ได้พวกตำรวจมันตามเรามาถึงหน้าตลาดแล้ว เร็ว
จะว่าไงนะทำไมมันตามมาเร็วจังวะ
หยุดพูดแล้วนะเราต้องรีบเก็บของเพราะเราต้องรีบออกมาจากที่นี่มันเร็วที่สุด
ไป
เร็ว
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยกมือขึ้น
หยุด โอ้ย จ้าว่าบอกสายตรวจสกัดจับด่วนเลยนะ
ตำรวจมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่โรงแรมอ่ะ
ไม่รู้เว้ย
แล้วนี่เราจะไปไหน
อย่ามาถามมากเลยเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เฮ้ยพลชาติ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย เฮ้ยรีบขึ้นรถเร็ว เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
พวกคุณทำงานยังไงกันฮะ ถึงปล่อยคนร้ายหนีไปได้
พอดีผมไปเจอพวกมันอย่างกระทันหัน ผมใจร้อนไปหน่อย ไม่ได้วางแผนรอบคอบกว่านี้ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงคนเดียวครับ
ตอนนี้พวกมันคงระวังตัวกันมากขึ้น และไม่ยอมเปิดเผยตัวมาง่ายๆ คุณจะทำยังไงก็ได้นะวันชาติ ไปตามจับตัวมันมาให้เร็วที่สุด ถ้าไม่งั้นล่ะก็ ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะมีปัญหา
ครับผม
อะไรนะ สมหวังมีปัญหาส่วนตัวถึงขั้นไม่อยากจะเป็นนักร้องเลยเหรอ
เอ่อ ครับ
อ่ะ ก็แล้วสัญญาที่ลือเซ็นแทนสมหวังล่ะ
คงต้องขอยกเลิกอะครับ
เฮ้ยจะยกเลิกง่ายๆได้ไงเล่า
เราขอยกเลิกเถอะครับในเมื่อเราไม่มีนักร้องแล้วอะ
เฮ้ยแต่ใครทำผิดสัญญาก็ต้องเสียค่าปรับนะสิ
ค่าปรับ
ปรับอะไรครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
อืม ก็พวกเรืออ่านสัญญาไม่ถี่ถ้วนเนี่ยอะโธ่เอ้ย สัญญาเขามีบอกอยู่ทนโทษเวลาให้เซ็นสัญญาก็ไม่ดูให้ถ้วนที ก็โธ่นี่เอาอ่านดูซิอ่านดูซิเนี่ยดูนี่ ย่อหน้าสุดท้ายนี่อ่านให้ละเอียดนะ เห็นไหม ใครทำผิดสัญญาต้องเสียค่าปรับหนึ่งล้านบาท เอาละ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 โอรู้ว่าพวกลื้อนะไม่อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นกฎของบริษัท ถ้าอัวจะช่วยลื้อ เดี๋ยวหุ้นส่วนคนอื่นเขาก็จะว่าเอา ถ้าอัวจะพูดให้ลื้อ ก็ทำใจลำบาก
ผมเอาเงินของเฮียมาห้าล้านบาท แล้วนี่ต้องจ่ายเพิ่มอีกล้านหนึ่ง เป็นหกล้าน ผมจะหาเงินที่ไหนมาให้เฮียครับ
มีอยู่ทางเดียว หรือก็หานักร้องใหม่มาแทนสมหวังสิ
แล้วเราจะไปหานักร้องที่ไหนมาให้เฮียล่ะครับ
ก็จอมขวัญไง
จอมขวัญ
ใช่ จอมขวัญ โอ้นี่ข่าววงในว่าจอมขวัญมีปัญหากับเฮียตีอยู่ พวกลือลองไปชักชวนดูซิว่าจอมขวัญจะย้ายค่ายมาอยู่ค่ายอัวหรือเปล่า
อะไรนะเสียค่าปรับแต่หนึ่งล้านเหรอครับพ่อ
เออสิวะ
ว้าย
โอ้ยพ่อแล้วจะไปหาเงินที่ไหนตั้งเยอะแยะมากมายมาใช้หนี้เขาอะ
นั่นน่ะสิ
มีทางเดียวนั่นแหละ อย่างที่เฮียจวงมันแนะนำอ่ะ ไปง้อนางจอมขวัญ
ฮะ พ่อไม่ได้นะ ไปง้อยนางงูพิษเนี่ยนะพ่อ
ได้ไม่ได้มันก็ต้องได้ เอ็งคิดว่าข้าอยากจะทำอย่างนั้นเหรอ
โอ้พ่อ แล้วมันจะมาเหรออยู่ที่นั่นน่ะมันก็มีความสุขดีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่พ่อไม่มาหรอกโอ้โหตัดหัวได้เลย
ก็เห็นเฮียจวงมันบอกว่ามันกำลังมีปัญหากับเฮียตี ถ้าไปง้อมันนะมันจะมาก็ได้
อย่าดีกว่านะพ่อ ระหว่างให้นางงูพิษกลับมาน่ะ ฉันยอมอดข้าวแล้วเอาเงินไปใช้หนี้ซะดีกว่าสิ
ใช่
แน่นอน
ผมไปโทรไปขอร้องจอมขวัญเอง
ฮะ สายฟ้า อะไรเนี่ย
อะไรคืออะไรไม่เข้าใจ
อะไรเนี่ย
พี่โอ้โห